ผมว่าหลายต่อหลายท่านถามเข้ามาตลอดเวลานะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่เป็นเวลาของรายการสด Major Movie Talk ในวันพุธเนี่ย ผมได้ยินชื่อหนังเรื่องนี้มาโดยตลอดครับ Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Major Movie Talk Short News นะครับ รายการข่าวสั้นประจำสัปดาห์ครับ กับคลิปที่เรามากันทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ 3 คลิปนะครับ ดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์คนเดิมนะครับ Monster Hunter ฉบับภาพยนตร์ก็คือหนังที่สร้างขึ้นจากเกม RPG นะฮะ Action RPG สุดฮิตของ Capcom ครับ ออกตัวก่อนนะครับว่าผมเองไม่เคยเล่นเกมที่ว่านี้นะครับ แต่จากการหาข้อมูลเนี่ย ก็ได้พบครับว่านี่คือเกมสุดฮิตอีกเกมหนึ่งของคนเล่นเกมเขาครับ Monster Hunter เนี่ย ขายมาตั้งแต่ปี 2004 ครับ มีมาทุกเครื่องแล้วครับ ตอนแรกๆ Monster Hunter ก็ไม่ได้สำเร็จได้ตังค์ในทันทีนะครับ เพราะว่าตัวเกมเองเนี่ยมีชื่อเสียงในฐานะเกมที่เล่นยาก เขาบอกว่าเป็นเกมเล่นยากเกินไป สุดท้ายมันก็สนุกครับ แล้วก็เต็มไปด้วยความท้าทายครับ ก็เลยทำให้มีแฟนๆเนี่ยติดตามมาได้เรื่อยๆครับ ในเกม Monster Hunter เนี่ยผู้เล่นจะต้องรับบทเป็นนักล่าหรือว่า Hunter นะครับ แล้วก็คอยล่าสัตว์ประหลาดแต่ละตัวฮะ ไปตั้งแต่มังกรตัวเล็กๆนะฮะไปจนถึงมังกรตัวใหญ่ โดยรูปแบบของมังกรในเกมเนี่ยเขาบอกว่ามีความสร้างสรรค์ถึงที่สุดเลยครับ มีทั้งมังกรน้ำบางตัวก็หน้าตาเหมือนไดโนเสาร์นะครับ บางตัวก็บินบนฟ้าได้ สารพัดสารเพฮะไอตัวนี้มีขนเต็มตัวแบบเนี้ย โดยที่เงื่อนไขก็คือยิ่งตัวละครที่ต้องต่อสู้ด้วยเนี่ยไอตัวสัตว์ประหลาดไอ monster ยิ่งล่ายากเท่าไหร่ ยิ่งสู้ยากเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งให้วัตถุดิบดีๆ มาสร้างเป็นอาวุธแล้วก็เกราะครับ แต่เพราะว่ามังกรบางตัวในเกม Monster Hunter เนี่ยมันดูเล็กๆ จิ๋วๆ ไม่มีพิษมีภัยฮะ คนก็เลยล้อเลียนครับว่าบางทีมันเหมือนกิ้งก่าเหมือนแย้เหมือนตะกรวดนะ Monster Hunter ในชื่อไทยที่คนเล่นเกมเขาเรียกกันเองเนี่ยเขาก็เลยเรียกชื่อกันว่าเป็นเกมล่าแย้ครับเป็นชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ ใครไม่รู้จักเกมล่าแย้ลองไป search ใน Google ดูครับมันจะขึ้นมาเป็น Monster Hunter เลยครับ แล้วเขาก็พูดถึงเกม Monster Hunter ด้วยชื่อเนี้ยเป็นชื่อไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หวังว่าค่ายหนังที่เอา Monster Hunter เข้ามาฉายเนี่ย คงไม่ใช้ชื่อหนังว่าสุดยอดคนล่าแย้อะไรเงี้ยไม่เอานะ เละนะฮะ แต่ความที่ว่าเกม Monster Hunter เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องยากสุดๆนะครับ ในช่วงแรกๆที่เกมวางขายในญี่ปุ่นเนี่ย ก็ขายไม่ค่อยดีครับ อย่างที่บอกว่าหลังจากนั้นก็เริ่มขายดีขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายมันขายดีไปทั่วโลกครับแล้วไอ้จังหวะที่มันขายดีไปทั่วโลกเนี่ย มันก็เลยมีสตูดิโอหนังมากมายครับ อยากเหลือเกิน อยากจะเอา Monster Hunter มาสร้างเป็นหนัง แล้วก็มีคนประกาศตลอดเวลาครับว่าอยากจะเอาเกมนี้มาสร้างเป็นหนัง อยากเอาเกมนี้มาสร้างเป็นหนัง นานมากเลยครับ แต่สุดท้ายท้ายสุดนะครับ เกม Monster Hunter ก็ตกมาถึงมือของคุณ Paul W.S. Anderson ผู้กำกับ Resident Evil นั่นเองครับ แล้วก็สามีคุณมิลาโจโววิชนะครับ โดยที่พอ W.S. Anderson เนี่ย แกให้สัมภาษณ์ว่าแกอยากเอา Monster Hunter เนี่ยมาทำเป็นหนัง ไม่ใช่เพราะว่ามันมีมูลค่าทางการตลาดมีคนรอดูอยู่เยอะมันน่าจะทำเงินได้ดี หรือว่ามันเป็นเกมที่มีภาพดูน่าสนใจอะไรแบบนั้นครับ แต่เพราะว่าแกชอบเล่น Monster Hunter ครับ แกชอบเล่นเกมนี้จริงๆครับ หลังจากที่แกได้เล่นครั้งแรกตอนแกไปทัวร์ที่ญี่ปุ่นนะครับ แกก็ฝังใจมากครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ ฉันอยากจะได้ Monster Hunter มากำกับมากเลย สุดท้ายโปรเจกต์นี้ก็เลยกลายเป็นโปรเจกต์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยที่ว่า ไม่ใช่เป็นเกมที่เอามาทำเป็นหนังอย่างเดียวครับ แต่ว่ามันเป็นหนังที่มี passion ของผู้กำกับอยู่ในนั้นอย่างเต็มที่ครับ สำหรับดารานะครับ ดารานำในภาพยนตร์เรื่อง Monster Hunter เนี่ยที่อย่างที่เราเห็นไปแล้วครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คุณจาพนมยีรัม หรือว่าโทนี่จาของเรานั่นเองครับ มาคู่กับคุณมิลาโจโววิช มิลาโจโววิชเป็นขาประจำของพอล W.S. Anderson อยู่แล้วครับ สามีกำกับเนาะก็ต้องอุตสาหกรรมในครัวเรือนให้ภรรยามาเล่น ก็แกก็ยังมีความสามารถในการเล่นอยู่เลยครับ และแกเข้ากับการกำกับของสามีแกน่าจะได้ดีฮะ <laughs> เราจะเห็นได้ว่าตัวหนังเรื่อง Monster Hunter เรื่องนี้นะครับ ไม่ได้กะจะหวังแค่ตลาดในอเมริกาหรือว่าในพวกฝรั่งอย่างเดียวครับ มันเป็นหนังที่หวังตลาดในประเทศจีนด้วยครับ อย่างที่เราเห็นว่าแกใช้หนังใช้จาพนม โทนี่จา ซึ่งมีชื่อเสียงในประเทศจีนอยู่พอสมควรครับ แล้วหนังเองเนี่ยตามพูดตามตรงครับ มี Tencent Picture เป็นผู้ร่วมสร้างด้วย ฉะนั้นถ้าพ้นวิกฤตไวรัสไปแล้วเนี่ย พอทันที่หนังจะเข้าฉายเนี่ย หนังก็น่าจะเก็บรายได้ที่จีนได้ดีนะครับ มาพูดถึงตัวเนื้อเรื่องกันหน่อยดีกว่าครับ ใครที่เคยเล่น Monster Hunter เนี่ยจะจำได้ว่าเนื้อเรื่องโดยรวมเนี่ยฉากหลังมันอยู่ในโลกแฟนตาซีครับ แง่ล่ะก็มันฆ่าสัตว์ประหลาดมันไล่ล่าไดโนเสาร์ไล่ล่าแย้ล่าตะกรวดกันขนาดนี้แฟนตาซี 100% ครับ แต่ในหนังเรื่อง Monster Hunter เราจะเห็นว่าคุณมิลาโจโววิชกับคุณจาพนมใส่ชุดที่เป็นแฟนตาซีเหมือนในเกมเป๊ะเลยนะครับ อาวุธดาบเดิบก็เหมือนในเกมครับ แต่ มีภาพเบื้องหลังภาพหนึ่งถูกปล่อยออกมาครับ เป็นภาพของกลุ่มทหาร มิลาโจโววิชก็อยู่ในกลุ่มทหารด้วยครับ ใส่ชุดทหารคล้ายๆพวก Desert Storm นะฮะ ชุดรบในทะเลทรายอะไรแบบนั้น เป็นเพราะว่าอะไร เราไม่เคยเห็น Hunter ใน Monster Hunter แต่งตัวแบบนี้แล้วใช้ปืนไล่ยิงมังกรนะครับ แต่ที่เราเห็นตัวละครทหารอยู่ในหนัง Monster Hunter ก็เป็นเพราะว่าเนื้อเรื่องย่อที่เล่าออกมาเนี่ยที่เปิดเผยออกมาเท่าที่เล่าได้เนี่ยเขาบอกว่าหนังจะเล่าเรื่องของกลุ่มทหารสหประชาชาติครับที่หลุดเข้าไปในโลกต่างมิติ และไอ้โลกต่างมิติที่ว่าก็มีสัตว์ประหลาดยักษ์ใหญ่อยู่เต็มไปหมดเลยครับ กลุ่มทหารรับจ้างก็เลยต้องปฏิบัติภารกิจพิเศษในการปิดประตู มิติป้องกันไม่ให้สัตว์ประหลาดเนี่ยเดินทางบุกมาถึงโลก โดยได้รับความช่วยเหลือจากนักล่าครับ นักล่าที่ว่าก็คือมนุษย์ที่อยู่ในมิติแฟนตาซีที่ว่านี่แหละครับ มาช่วยปิดประตูมิติมาช่วยต่อสู้กับสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่อยู่ในเรื่อง แว่วๆมานะครับว่าฉากไคลแม็กซ์ของหนังเนี่ยอาจจะเป็นฉากที่ไอตัว monster เนี่ยไอตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยมันทะลุประตูมิติมาที่โลกปัจจุบันก็เป็นได้ครับ โดยที่ภาพจากภาพยนตร์เรื่อง Monster Hunter เนี่ยเท่าที่ออกมาก็คือเท่าที่เราได้เห็นนี่แหละครับ ภาพมิลาโจวิชกับจาพนมแบกอาวุธวิ่งไปวิ่งมาบนทะเลทรายนะครับ พร้อมกับภาพของกลุ่มทหารกลุ่มหนึ่งที่มีมิลาโจวิชอยู่ในนั้น ล่าสุดทางค่ายเขาปล่อยภาพโปสเตอร์ออกมาครับ ซึ่งผมว่าก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ <laughs> เป็นภาพมิลาโจวิชครับ ถือดาบอันใหญ่และภาพจาพนม คิดว่าถ้าเป็นคนเล่นเกมน่าจะเอะอะอะไรขึ้นมาบ้างครับ เพราะว่าอาวุธที่อยู่ในมือของจาพนมกับอยู่ในมือของมิลาโจวิชเนี่ย เข้าใจว่าเป็นอาวุธที่คนเล่นเกมเขารู้จักกันดีครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปหัดเล่น Monster Hunter ก่อนครับ แล้วจะมาเชื่อมโยงมาเล่าให้กันฟังก็แล้วกันนะครับ แต่ได้ยินว่ามันยากอะผมจะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ไม่ได้มีแค่ภาพที่เขาจงใจปล่อยออกมาให้เราได้เห็นครับ ผมไปรื้อไปค้นดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ ปรากฏว่ามันมีภาพหลุดเป็นคลิปวิดีโอครับ ตัวอย่างหรือว่า teaser ของ Monster Hunter หลุดออกมาตัวหนึ่งให้ดูกันคร่าวๆนะครับ โดยไม่ play วิดีโอนะครับ เดี๋ยวจะผิดอะไรบางอย่าง ไม่อยากเป็นคนทำอะไรผิดแบบนั้นนะฮะ หนังขึ้นมาบอกว่าในปี 2020 ค้นพบโลกใบใหม่ แล้วก็ fade ไปเป็นเห็นมี hunter ตัวหนึ่งฮะ คนหนึ่งยืนอยู่กับไกลๆนั่นเป็นโลกหรือพระจันทร์ไม่แน่ใจนะ แล้วกล้องก็วายออกมาตามรูนี่ครับ แล้วก็เห็นสัตว์ประหลาดตัวแรกครับว้าโผล่ออกมาครับ หนังตัดไปที่หน้ามิลาโจวิช หนังตัดไปที่หน้าจ่าพนมซึ่งกำลังยิงอะไรเหมือนธนูอยู่ แล้วหนังก็ตัดไปที่หน้ารอนเพอร์แมนถ้าผมไม่เข้าใจไม่ผิดนะครับ แล้วก็ตัดไปที่หน้าตัวละครอีกตัวหนึ่งครับ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็น ฮิโรนะยามาซากินะฮะ ตามข้อมูลที่ลงในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาบอกว่า เธอจะรับบทเป็น handler นะฮะ ในหนังเรื่อง Monster Hunter นะครับ นี่เป็นอย่างนี้ครับ <laughs> ก่อนที่จะ Monster Hunter นี่คือทั้งหมดของ Monster Hunter นะครับ หนังจะเข้าฉายวันที่ 4 กันยายนนี้นะครับ รอดูครับใครเป็นคอเกม แต่ผมว่าไม่ใช่คอเกมก็น่าจะสนุกได้นะครับ เพราะว่า หนังแฟนตาซีแหละครับ คือผมไม่ได้บอกว่าคุณผู้กำกับ Resident Evil แกกำกับหนังไม่เก่งนะฮะ แต่ว่าแกกำกับหนังสไตล์นี้สนุกฮะ คือแกประโฉงฉางเต็มที่นะครับ ไม่มีกั๊กไม่มีแบบว่าไว้เชิงไว้ท่า มันต้องโฉงฉาง มันก็ต้องโฉงฉางครับ ใส่กันเต็มที่ 4 กันยายนนี้รอดูกันครับสำหรับ Monster Hunter ครับ เอาไว้มีความคืบหน้าใหม่ๆ อะไรถูกปล่อยออกมาจะเอามารายงานให้ทราบกันอีกทีก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรายการ Major Movie Talk ทุกวันพุธนะครับ เวลา 3 ทุ่ม รายการสดนะ หรือว่ารายการคลิปแบบนี้ครับ Major Movie Talk Short News ครับ เก็บตกจาก Major Movie Talk นั่นแหละอะไรที่ เล่าไม่หมดในรายการเดี๋ยวจะมาเล่าต่อในนี้ครับ อยากจะรู้เรื่องไหนแนะนำกันมาได้ครับ เดี๋ยวจะหยิบมาเล่าให้กันฟัง แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับ Major Movie Talk Short News นะครับ ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ